วรามานดวงใจฉัน อยู่ไม่รู้
ปกติอาจไม่ค่อยได้ร้องทั้งเพลงลมเหมัน หนาวแล้วพี่จ๋าและกลับบ้านเรา เพราะไม่ใช่เพลงดังเพลงโปรโมทที่เวลาไปไหนมาไหน แฟนๆของศิลปินแห่งชาติผ่องศรี วรนุชจะ request ให้ร้องครับ แต่หากย้อนกลับไปในช่วงที่งานรุม ยิ่งเข้าบรรยากาศหน้าหนาวช่วงเทศกาลประจำปี แม่ผ่องศรีบอกว่า 3 เพลงนี้คือเพลงที่ติดอยู่ใน list ที่ต้องนำมาร้องทุกครั้งให้เข้ากับบรรยากาศงานโชว์ หากเวลาเปลี่ยนก็ทำให้ระยะหลังแทบไม่ได้นำกลับมาร้องใหม่ สารพันลั่นทุ่งบางเขนจึงเป็นเวทีแรกในรอบกว่า 30 ปี ที่แม่ผ่องศรีขอนำเพลงเหล่านี้กลับมาร้องอีกครั้งให้เข้ากับบรรยากาศ ด้วยอยากให้เพลงดังเพลงเก่าได้มีพื้นที่
ใช่ไม่ค่อยได้ร้องที่มารายการทีวีนะแม่จะร้องแต่นี้แต่เวลาหน้าหนาวแม่จะเลือกไงอย่างเนี้ยเนี่ยที่จะถึงหน้าหนาวถ้าแม่มีงานปุ๊บแม่จะเลือกเพลงหนาวไว้3เพลง แล้วนอกนั้นเพลงตามคำขอ แล้วแต่เขาจะชอบเพลงอะไร
เพลงเกี่ยวกับหน้าหนาวกับพระจันทร์คุณแม่มีเยอะไหม
มีก็มีจันทร์ครึ่งดวงแล้วก็มีหลายเพลงหลายเพลง มีเหมือนกัน
โอเคไหมคะ อวยกันไส้แตกเลย <laughs> มุกเกี้ยวสาวอย่างนี้พอได้
ย้อนความหลังช่วงปลายฝนต้นหนาวเข้าสู่หน้าเทศกาลประจำปีคนลูกทุ่งไปกับศิลปินอีก2รุ่น ทั้งรักชาติศิริชัยและดวงตาคงทอง คุยสนุกแถมฟังเพลงเพลินๆให้เข้ากับบรรยากาศ เจอกันในสารพันลั่นทุ่งบางเขนบ่าย 3 โมงตรงวันนี้